วงในเฉลย นางเอกหน้าเหวี่ยงขนของออกจากบ้านแฟน คือเธอคนนี้ ก่อนหน้านี้เฟนเพจเฟซบุ๊กเจ๊มอย 108 ได้ออกมาเผยว่า มึงจำข่าวนี้กันได้ปะ กูก็สาระไปรู้เรื่องเขาอีก ไม่ใช่นางขนของออกจากบ้านผู้อย่างเดียวนะ ผู้ก็ไม่อ่อนโยนเลย เก็บของให้คนเอามาส่งนางไม่เหลือสักชิ้น เอ็นดูนางเอกนะ เวลารักใครรักจริง ให้ใจเต็มร้อย นางชอบคบแต่ผู้แบดบอยแบบนางต้องเจอคนคลั่งรักเหมือนกันอะเนอะ เป็นกำลังใจให้ชีแหละ รักดีๆ มันมีเสมอ แค่เราเจอคนศีลเสมอกัน โดยล่าสุด 8 มีนาคม 2566 ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาไลฟ์สดอ่านประเด็นข่าวนี้ พร้อมทั้งพูดถึงคำใบ้ปริศนาที่หลายคน โยงไปที่คู่ของพิชญ์กาไชยกับมารีเบิร์นเนอร์ ซึ่งนักข่าวได้เผยว่า ฉันจะเฉลยให้ว่าใช่คู่นี้ ชาวเน็ตสังเกตเรื่องวันเกิดหมาที่ทั้งคู่นั้นซื้อด้วยกันมารีโพสต์อวยพรวันเกิดหมาอยู่คนเดียวพีทไม่ได้อวยพร พักหลังๆกลุ่มพีทที่ไปเที่ยวด้วยกัน พักหลังๆมานี่ไม่มีมารีไปด้วย เพราะมารีนั้นเป็นคนติดแฟน สตอรี่ไปส่องก็ไม่มีมารี และจริงพีทให้คนรถเอาของมารีที่อยู่คอนโดกลับไปให้มารีที่บ้าน พอเขาสังเกตแบบนี้ ฉันไม่ฟันธงว่าเลิกกัน แต่เขามีปัญหากัน มารีเป็นคนคลั่งรักขี้เหงาเอาแต่ใจ มาเจอกับพีทไลฟ์สไตล์ต่างกัน พีทติดเพื่อนติดปาร์ตี้ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว เรายังไม่ได้ confirm ว่าเลิกกัน แต่ทั้งคู่น่าจะมีปัญหากัน ให้ชาวเน็ตไปส่องกันเอาเอง นักข่าวกล่าว ทั้งนี้ทว่าล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวข่าวสดออนไลน์ได้แอบกระซิบคนใกล้ชิดมาว่า คู่นี้เขาเลิกกันจริงไหม ซึ่งคนใกล้ชิดก็ถึงกับขำแล้วกระซิบกลับมาว่า ไม่ใช่แน่นอน เพราะเมื่อวานยังเห็นเขาไปรับประทานข้าวด้วยกันสวีทกันอยู่เลย และที่สำคัญถึงแม้จะไร้รูปคู่แต่หนูมารียังลงรูปกับน้องไฟเดย์สุนัขสีขาวน่ารักน่ารักอยู่นะจ๊ะ อ่ะ เหล่านักสืบโซเชียลทำงานกันต่อนะ อย่าเพิ่งได้พัก ส่วนเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรคงต้องรอให้สาวมารีออกมาพูดเองดีกว่าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ